ลุงก็เลยเอาซองมาแล้วไปยื่นให้หน้าสบชัพูดอะ่ะแหละเหมือนยังไม่ได้เผานะรู้สึกว่านะยังไม่ได้เผาป้าเขาทำยังไงสาบันยาเลยจะาสาบานนะป้าเห็นกับตาซองสีขาวไม่ได้เปิดหรอกลุงบอกว่าลุงมาจากรายการนี้เขาช่วยมานะลุงบอกว่างี้ความจริงมันเป็น่าตัวของลุงอะไรประมาณนี้แหละแต่ลุงนะให้หลานหมดเลยซองสีขาวยื่นให้กับมือไปแม่ได้ให้เงินลุงพลไปควักจากกระเป๋าแม่นะให้ลุงพลที่ท้ายรถตำรวจตอนกลางคืนเพราะตำรวจมารับน้องมาตอนกลางคืน ให้ไปสามพันแล้วลุงคนกลับมามาทอนให้แม่สองพันห้าเพราะว่าเอ้าลุงทำไมเหลือเยอะจังก็ผมกินแค่แซนด์วิชกับนมผมกินอะไรไม่ได้เลยนะผมใช้ไปห้าร้อยนะเขาคืนให้แม่สองพันห้านี่คือเงินแม่นะโอ้โหกล้าสาบานได้เลยสาธุถ้าถ้าข้าพเจ้านะได้รับเงินสามพันขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปเลยจ้ะลุงคนทำเองลุงไปโยนทําผิดห้นสำหรับลุงก็ยังยังยืนยันความมีสุตตวเองอยู่นะเพราะว่า ลุงก็แทบจะไม่ได้ขึ้นไปหาตอนค่ำคืนเลยก็ได้ยินเสียงดับก้องแกรกแกรกเหมือนคนกำลังเคลื่อนย้ายอะไรบางอย่างอยู่ในกระท่อมแล้วมีเสียงไม้กระท่อมเปนด้วยนาถึงห้านาทีคุณกิติศักดิ์บอกว่าเอาพ่ออยู่ไกลแค่ห้าสิบเมตรไม่เดินไปดูได้หรอพ่อแม่บอกว่าเขาไม่กล้าเดินเข้าไปดูที่กระท่อมนั้นเพราะกลัวจะมีอันตรายแล้วไม่ใช่เขตพื้นที่ส่วนของเขาด้วยเขาก็เลยที่หยเดินจากเข้าบ้านมาดูมันเห่าเลยเห่านานสักพักนึงแล้วแหละป้าก็ลุกมาดูแล้วก็ก็คือมันมืดอ่ะป้าก็ไม่ได้ออกไปข้้้าาางงงนนออกยยู่ตรหหลััีดปม สองกันนั่นแหละมันก็ห่างไป,ไปทางบ้านอะไรบ้านพอ่อแม่นแหละแล้วก็สักพักาอ่งเ่ะมันก็ค่อยๆเงียบๆไปมาถ้าจะนอนอยู่หรือเปล่าวันนั้นนอนอยู่ด้วยกัน่นละมั้งวันที่สิบสองถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นปูเหล็กไฟกับคุณ้ายกับนายสัตยาปูไฟครับขึ้นไปหลังปูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณสามทุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาหากันในหมู่บ้านนะครับเขาหากันจนถึงเที่ยงคืนตตีหนึ่งนั่นแหละครับถึงได้เลิกหากันครับแทบจะไม่ได้ขึ้นไปหาตอนค่ำคืนเลย ตอนที่สิบสองถ้าเป็นตอนหัวค่ำเนี่ยผมขึ้นภูเหล็กไฟกับคุณค้ายกับนายสัตยาภู่ฟ้ายครับขึ้นไปหลังภูเหล็กไฟเลยครับแล้วก็ลงมาประมาณสามตุ่มลงมาก็เจอชาวบ้านเขาาหากันในหมู่บ้านนะครับแทบจะไม่ได้ขึ้นไปหาตอนค่ําคืนเลยก็คือมีแต่ยุ่งๆหาหมอทงหมอทําแล้วก็เตรียมน้ําเตรียมเละเพราะว่าเขาจะมีการจับเท็จจับคําพูดนะ่ะคือพูดออกไปแล้วคือพูดออกจากใจอ่ะไม่ไม่ได้มีการก็ต้องฉันต้องระวังคาพูดนะ ว่าคนที่อื่นมาแต้ไม่ได้ครับเห็นบอกว่าใส่เสื้อสีส้มแขนยาวอ่าแต่มองไม่เห็นหัวฮะแต่มองไม่เห็นหัวเห็นน้องเขาบอกว่าไม่เห็นหัวผมก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าเป็นคนลาก็น่าจะใส่บอมปิดไปปิดบังใบหน้าผม,ผมพยายามที่จะคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องสายศาสตร์แล้วแหละน่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เรามองมองเห็นด้วยด้วยตาเราเองนี่แหละเขาเขาคงจะคับแขนใจมัน ไปเนี่ยฉันต้องย้อนกลับมาดูนะต้องดูต้องผมต้องย้อนกลับมาดูนะวันนั้นพูดอะไรไปบ้างผมไม่ไม่มีการไปย้อนดูครับคือพูดออกไปเลยครับพูดตรงถามตรงตอบตรงเลยครับไม่ต้องมาบิดผิวไม่ต้องตีหน้าเศร้าเล่าความท็จตีหน้าเศร้าความทองดูว่าน้องเขาจะยอมไหมปรากฏว่าไม้ไม้ผมเห็นวันนั้นมันหล่นลงมาแสเดงวมาน้องยังไม่ยอมที่ที่ที่จะทรมานที่สุดเลยครับ แต่ก็ยังว่าแล้วครับเขาไม่อยู่กับเราแล้วตอนนั้นครับ <c oughs> มันเหมือนก็รอมานานนะน,นะมันเหมือนว่เราเราเราพยายามที่จะให้เขามาหาตลอดเวลาแต่ก็ยังอยากให้เขามาอีกผมเคยไปกราบแม่แล้วผมก็ได้พูดกับท่านไปแล้วว่าต่อไปนี้อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด <c oughs>